สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีนะคะนะคะนะคะ มากับคลิปสั้นๆน่ารัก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 ของแม่มด ตอนนี้ใครกันนะกำลังคลั่งรักเพื่อนๆมากมาก เขามีลักษณะเป็นไง คนที่กำลังคลั่งรักเพื่อนๆมากๆในเวลานี้ ล่วงเลย โอ้ยไม่ล่วงนี่ไหมล่ะ โอเคเขาเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ คนที่กำลังคลั่งรักเพื่อนๆมากๆในเวลานี้ ขอดู energy ของเขาหน่อยนะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นไง เขาเป็น เพื่อนของเพื่อนๆก็ได้ค่ะ เป็นคนกลุ่มเดียวกัน สังคมเดียวกัน เพื่อนและเขาอาจจะเจอกันในสถานที่บันเทิงไหม สถานที่ดื่มอ่ะ มันเป็นดูสิมันเป็นการชนถ้วย มันคือการสังสรรค์ สถานที่บันเทิงค่ะ ผับบาร์ร้านเหล้าอะไรก็ตามที่มันมีการแบบ อยู่ในกลุ่มสังคมเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน นั่งโต๊ะสังสรรค์กลุ่มเดียวกัน คนคนนี้กำลังคลั่งรักคุณอยู่นะ เขาอยากชนถ้วยกับเพื่อนๆค่ะ เขาอยากชนถ้วยกับเพื่อนเป้ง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  แล้วเขาก็เป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนชอบดื่ม เป็นคนชอบเที่ยวนะคะ เป็นคนรักเพื่อนฝูง เป็นคนที่สนุกสนาน นี่คือลักษณะของเขานะคะ เขาเป็นใครอีก อ๋อเขาเป็นแปดไม้ อาจจะเป็นคนที่คุณคุยด้วยอยู่แล้วก็ได้ในเวลานี้ อาจจะเป็นคนที่ คุณรู้จักเขาอยู่แล้ว แล้วก็คุยกับเขาอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ หรือคนในกลุ่มเดียวกันก็ได้ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือใครก็ได้ค่ะ นะมันไม่ได้ขึ้น energy ของ อายุ หรือคุณอาจจะห่างกัน8ปีก็ได้กับคนคนนี้นะ นะคะ เป็นคนที่คุณคุยด้วยอยู่แล้วในเวลานี้ คนที่คุณสานความสัมพันธ์ คนที่คุณแบบเดินทางไปพบไปเจอเขาอยู่แล้ว นะคะ มันเป็น energy ของคนแบบเจอกันนะเพื่อน คนเจอกัน คนคุยกัน คนอยู่กลุ่มสังคมเดียวกัน คนออกไปกินข้าวด้วยกัน ออกไปปาร์ตี้กันนะคะ และอาจจะเป็นคนทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ต้องเดินทางถึงจะได้พบได้เจอกัน โอ้เขาเป็น justice คนคนนี้เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนรักเพื่อนฝูง รักความยุติธรรม รักความเที่ยงธรรม ไม่ลำเอียงเลยนะคะ คนนี้อาจจะทำงานข้าราชการก็ได้ เขาอาจจะเป็นทนายความก็ได้ค่ะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนบริหารเงินเก่ง จัดการเงินเก่ง จัดการผู้คนเก่ง จัดการชีวิตของตัวเองก็เก่ง อาจจะอยู่ในระดับผู้นำ ผู้บริหาร หรือมีธุรกิจส่วนตัวก็ได้ค่ะ ใบสุดท้ายเขาเป็นลักษณะเป็นไงอีก อ๋อ เขาเป็นคนเพย์บอย เจ้าชู้ ลันลา รักความสนุกสนาน คนคนนี้มีเสน่ห์มาก คนที่มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้กำลังคลั่งรักเพื่อนๆอยู่นะคะ <laughs> เขาเป็นคนหน้าตาดีค่ะ เขาเป็นคนรูปร่างดี หน้าตาดี คนเข้าหาเขาเยอะ มัน energy ของถ้วยขึ้นแล้วก็ถ้วยแบบจบด้วยถ้วย มัน3ถ้วย9ถ้วยมันเป็นอะไรที่แบบ มีความแบบปาร์ตี้เนาะ มีความแบบได้เที่ยวด้วยกันได้พบเจอกันนะคะเพื่อนๆนะ energy ประมาณเนี้ย เป็นคนที่เจ้าสำราญรักความสนุกสนาน เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคน nice เป็นคนน่ารัก เป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใส เป็นคนที่การงานการเงินเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย แต่เขาขาด1ถ้วย ขาดคนรัก ที่จะมาเติมเต็มให้ครบ10ถ้วยนั่นเอง อาจจะด้วยความเจ้าชู้ของเขาก็ได้ไพ่9ถ้วยคน9ถ้วยดูเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ อาจจะด้วยความเจ้าชู้ของเขาความลั้นลาของเขาหรือว่าอะไรก็ตาม เลยยังทำให้เขาคนคนนี้อาจจะยังติดรักสนุก รักสนุกไม่ผูกพัน แต่ตอนนี้เขามาเจอคุณแล้วเขารู้สึก ลุ่มหลงคุณข้างคุณ เขาอยากจะเป็น10ถ้วยกับคุณ เขาไม่อยากเป็นคน9ถ้วยแล้ว เขาจะเป็นพ่อหนุ่มโสดแม่หนุ่มโสดด้วยนะคะ โอเค แค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะแม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานน่ารักน่ารักประมาณนี้แล้วกันค่ะบ๊าย